ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมันมีคนมาถามเรา เราจงกล้าบอกไม่ใช่แบบอุ้ยไม่กล้าขายไม่ได้นะคะถ้าสมมติว่ามีคนมาถามเราคือเราเขารักเราแล้วอะเราสร้างตัวตนติดแล้วอะ แล้วมีคนมาถามเราอะ มันเป็นสัญญาณบ่งบอกว่าให้คุณขายสัญญาณที่ทำให้เราบอกว่าคุณต้องขายแล้วนะอย่างเช่นที่ครูบอกคุณนับตังใช้ลิปสติกอะไรคะ อ๋อครูใช้ลิซ่าลิปมันไม่ติดแมสครูรู้สึกว่ามันบางเบาดี อืมครูครูก็เลยเอามาใช้อุ้ยหนูอยากซื้อบ้างจังเลยค่ะหนูจะสั่งซื้อได้ที่ไหนคะ เห็นไหมคะไม่ใช่แบบครูนับตังคะหนูอยากได้ลิปสติกมากเลยค่ะอ๋อครูครูไม่ครูไม่ขายค่ะไม่ได้นะคะมันเป็นโอกาส มันเป็นสัญญาณ เห็นไหมคะมันเป็นสัญญาณเราก็ต้องขายไม่ใช่ว่าให้อย่างเดียวเมื่อมีคนถามครูตอบครูขายครูก็ได้ขายแต่ถ้าวันนั้นไม่มีคนถามล่ะครูทำต่อไป present ต่อไปมันมีแน่นอนค่ะมันมีแน่นอน มันมีแน่นอนค่ะล้านเปอร์เซ็นต์นะคะมันมีแน่นอนถ้าเราออกหน้ากล้องบ่อยอะ ถ้าเราแบบสร้างตัวตนติดคนติดตามเยอะมากขึ้นคนติดตามเพจเยอะมากขึ้นคนติดตามใน TikTok เยอะมากขึ้นมันมีอยู่แล้วคุณนับตังทำงานอะไรคะพี่อายุเท่าไหร่คะเนี่ยเริ่มแล้ว เริ่มมีคนถามแล้วพี่อายุเท่าไหร่คะ พี่ทำงานอะไรคะ พี่ทำไมเอ่อเอ่อปากสวยจังเลยค่ะ พี่ทำไมผิวสวยจังเลยค่ะเริ่มมีคนมาถามแล้ว จริงดังนั้นวันนี้สร้างตัวเองให้ปังเดี๋ยวตังมันจะตามมา ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันเป็นกำลังใจให้กับครูนับตังด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ